สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโรนสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับนะหลายปีแห่งการฝึกฝนในที่สุดเด็กๆจากหมู่บ้านหินผาที่ตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ได้เข้าสู่โลกภายนอกอีกครั้ง ทหารสวรรค์800คนจะออกเดินทางพร้อมกันเสื้อหาวกล่าวกองทหารสวรรค์400นายพร้อมกับกองทหารสำรองอีก400นายกำลังจะออกเดินทางพร้อมกันอย่าลืมข้าข้าก็จะไปด้วยข้าก็อยากสู้เหมือนกันเต่าสีดำตัวใหญ่ร้องออกมาตอนนี้มันกำลังยืนสองขาราวกับว่ามันแบกหม้อสีดำขนาดใหญ่ไว้บนหลังของมัน จูเหยียนบิดหูและเกาที่แกไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้นานมันบอกว่ามันต้องการเข้าสู่อาณาจักรที่สูงกว่าเหมือนกันไม่ต้องสงสัยเลยว่าถึงความแข็งแกร่งของมันในช่วงหลายปีผ่านมาเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาลหลังจากการฝึกฝนทักษะ8-9สวรรค์ความสำเร็จของมันย่อมสามารถดูแลตัวเองได้อย่างเหลือเฟือมังกรแดงก็เคลื่อนไหวด้วยมันเปล่งเสียงร้องที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และต้องการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเองมันไม่ได้ถูกนับอยู่ภายใน800คนแต่มันก็ต้องการจะไปด้วยนกอินทรีเกล็ดสีเขียวและลูกทั้งสามรวมถึงเจ้าแดงใหญ่ก็ร้องออกมาด้วยต้องการเข้าร่วมสงครามครั้งนี้ไปกันเถิดธงสงครามที่กางออกโบกสะบัดในสายลมทหารสวรรค์800คนที่ขี่ม้าไปที่โดมท้องฟ้าซือหาวนั่งบนม้าสวรรค์ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ราวกับหยกมันเงยหน้าขึ้นพร้อมกับคำรามยาวเสียงดังก้องกังวานนี่คือเจ้าขาวน้อยที่ซือหาวเคยขี่มันข้ามดินแดนลุกร้างกว้างใหญ่เพื่อสำรวจโลกภายนอกในตอนนี้มันกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรปลดปล่อยตนเองแล้วในอดีตเทพหลิวช่วยให้มันได้รับการเปลี่ยนแปลงสามารถกระตุ้นสายเลือดดั้งเดิมที่อยู่ในร่างกายของมันให้แข็งแกร่งขึ้นหลังจากหลายปีผ่านไป มันได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเอาใจใส่จากซือหาวทำให้ความแข็งแกร่งมันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากมันยังไม่ใช่ม้าสวรรค์ที่แท้จริงแต่มันอยู่บนเส้นทางนี้แล้วสายเลือดของมันบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆการเคลื่อนไหวของมันรวดเร็วราวกับสายฟ้าดุร้ายราวกับมังกรที่แท้จริงมันเป็นสัตว์ขี่ที่สง่างามและทรงพลังมาก 3,000 แคว้นถูกลิขิตให้ไม่สงบนั่นเป็นเพราะพวกเขาเข็นฆ่าขึ้นไปด้านบนแล้ว หลังจากผ่านไปกว่า100 ปีไม่ว่าจะเป็น 3,000 แคว้นหรือ9สวรรค์เบื้องบนพวกมันทั้งหมดยังคงมืดมนอย่างยิ่งเป็นเพราะโรคนี้ไม่เหมาะกับการฝึกฝนจริงๆเวลาเป็นสิ่งที่ไร้ความปราณีเมื่ออายุของผู้เชี่ยวชาญรุ่นเก่าถูกบั่นทอนลงไปเป็นจำนวนมากความแข็งแกร่งของรุ่นใหม่ก็ลดลงเช่นกันในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมาไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้มีชื่อเสียงรุ่นอาวุโสจำนวนเท่าใดที่เสียชีวิตไปจากการทำสมาธิ พลังโลหิตในร่างกายของพวกเขาเหือดแห้งไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกอันโหดร้ายนี้ได้ สำหรับสิ่งมีชีวิตโบราณที่มีอายุมากมายโลกใบนี้กลายเป็นหายนะสำหรับพวกเขาอย่างแท้จริงนอกเหนือจากสิ่งมีชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่มีภูมิหลังแข็งแกร่งแล้วประมุขนิกายต่างๆของ 3,000 แคว้นล้วนเสียชีวิตไปจนหมดสิ้นแน่นอนว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการฝึกฝนนั้นยากเกินไปหลังจากผ่านไปหลายทศวรรษจนถึงศตวรรษทักษะเต๋าของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างจำกัดเทียบไม่ได้กับเมื่อก่อนเลยนี่เป็นปัญหาที่ทุกคนพบเจอเป็นความโชคร้ายครั้งใหญ่แม้แต่หมู่บ้านหินผาที่มีมังกร9ตัวรากโรงศพยังยากจะรักษาสภาพแวดล้อมเดิมๆไว้ได้สำหรับสถานที่อื่นนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยในเวลานี้มู่ชิงจูหลินสือจงมังกรแดงและคนอื่นมาหยุดอยู่ที่อาณาจักรปลดปล่อยตนเองขั้นสูงสุดอยู่นานแล้วสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับคูเมืองสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งมาถึงยุคไร้การฝึกฝนความยากลำบากในการทะลวงเข้าสู่อาณาจักรของผู้สูงสุดของพวกเขายิ่งยากขึ้นเท่าทวีคูณ เฮ้ยนิกายที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นยังคงอยู่ที่นี่พวกมันยังคงเป็นผู้ปกครองสถานที่แห่งนี้ซื่อหาวกล่าวเบาๆ หลังจากผ่านไปหนึ่งศตวรรษเมื่อเขากลับมาอีกครั้งเขาได้รู้ว่ามหาอำนาจเดิมยังคงปกครองสถานที่แห่งนี้อยู่พวกเขาขาดความกล้าที่จะต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตต่างมิติที่ชายแดนรกร้างเมื่อสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดปรากฏตัวพวกเขาพยายามหนีเอาชีวิตรอดคนที่ไร้ประโยชน์แบบนี้เราปล่อยไว้ทำไมเสียงซื่อหาวมีพลังดังกึกก้องไปทั่ว 3,000 แคว้น คำพูดง่ายๆเหล่านี้มีเจตนาฆ่าอย่างเยือกเย็นยิ่งกว่านั้นเป็นการตัดสินโทษประการหนึ่งในวันนี้กองทัพสวรรค์จะเปิดฉากสังหารครั้งใหญ่ ศิษย์800 คนล้วนมีรัศมีอันรุนแรงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาเริ่มต่อสู้อย่างเป็นทางการแต่จิตใจพวกเขา ไม่มีความรู้สึกผิดปกติแม้แต่น้อยการเคลื่อนไหวพวกเขานั้นรวดเร็วพร้อมเพรียงราวกับว่าพวกเขาทั้งหมดถูกหลอมมาจากเหล็กมีเจตนาฆ่าที่น่าสะพรึงกลัวการฝึกฝนในหลายปีที่ผ่านมาไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิงสำหรับการต่อสู้ครั้งแรกพวกเรามุ่งเป้าไปที่ใครจูเหยียนถามมันถือไม้เท้าขนาดใหญ่อยู่ในมือ ร่างกายมันใหญ่โตอย่างไม่น่าเชื่อขนสีทองของมันเปล่งประกายร่างกายเต็มไปด้วยเจตนาฆ่ากลายเป็นลิงดุร้ายที่ยิ่งใหญ่ทัดเทียมฟ้าดิน ตำหนักเซียน ซือหาวโบกมือพร้อมกับขี่ม้าสวรรค์ไปข้างหน้าเมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดเหล่านี้หลายคนรู้สึกตื่นเต้นแม้แต่มู่ชิงมังกรแดงสือจงและคนอื่นตกใจเป็นผู้อมตะที่แท้จริงอยู่ที่นั่นพวกเขาจะเริ่มเข่นฆ่าจากผู้อมตะคนนั้นอย่างนั้นหรืออย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้พูดอะไรมากพวกเขาปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดทุกคนต่างเคลื่อนไหวบนพาหนะของตนเองร่างกายสวมชุดเกราะสีดำพุ่งไปข้างหน้าราวกับทะเลที่ซัดเข้าฝั่ง มันเป็นแค่ผู้อมตะที่พังพินาศหากไม่สามารถสังหารเขาได้แล้วพวกเราจะไปทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้อย่างไรเสื้อหาวพูดข้าศิษย์800คนคำรามพร้อมกันก่อนมุ่งตรงไปยังตำหนักเซียน วันนั้นถูกกำหนดให้เกิดความวุ่นวายอย่างถึงที่สุดแผ่นดินใหญ่สั่นสะเทือนสาวก800คนไม่ได้ถือว่าเป็นจำนวนที่มากมายนัก แต่หากพวกเขาทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นผู้ยิ่งใหญ่เรื่องนี้กลับไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแล้วเสียงดังกึกก้องกังวานเสียงคำรามของผู้คนมากมายทำให้ท้องฟ้าสั่นสะเทือนไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนสิ่งมีชีวิตทั้งหมดล้วนหลบซ่อนตัวนี่มันขุมพลังอะไรกันเพียงแค่พวกเขาเดินผ่านไปก็ทำให้มหาอำนาจมากมายต้องซ่อนตัวทุกคนรู้ว่ากองกำลังกลุ่มนี้เข้มแข็งอย่างยิ่งพวกเขาสามารถกวาดล้างผู้ใดก็ได้ใน9 สวรรค์ 10 พิภพนี้พวกเขาเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเพียงพริบตาเดียวเดินทางมาถึงตำหนักเซียนแล้วพวกเขามุ่งตรงไปที่นั่นข้ามโดนลอยฟ้าวิ่งเป็นเส้นตรงพวกเขาสามารถมองเห็นสิ่งปลูกสร้างบนพื้นดินได้จากระยะไกลทุกสิ่งที่ทำด้วยทองแดงขยายออกไปอย่างต่อเนื่องมันเป็นภาพที่งดงามมากมีสาวกเหลืออยู่ไม่มากในตำหนักเซียนแม้แต่ช่วงที่รุ่งโรจน์ที่สุดทายาทสายตรงของพวกเขาตลอดประวัติศาสตร์ก็มีไม่เกิน5คนส่วนว่ามีทายาทซ่อนอยู่หรือไม่นั้นไม่ทราบอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีจำนวนคนไม่มากแต่พวกเขาแข็งแกร่งอย่างถึงที่สุดพวกเขาทั้งหมดเป็นสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายในดินแดนนี้มีกระทั่งยักษ์โบราณที่เป็นผู้รับใช้ซือหาวยกแขนขึ้นจากที่ไกลๆคว้าไปที่ความว่างเปล่าฝ่ามือและนิ้วเขาส่องประกายคว้าดวงดาวหนึ่งดวงจากนอกโลกเขากันมันในมือแล้วคว้างมันออกไปอย่างดุเดือดสวรรค์สั่นสะเทือนและแผ่นดินก็พังทลายดวงดาวขนาดใหญ่กระแทกเข้าใส่ดินแดนโบราณโดยตรงนี่เป็นการโจมตีอย่างดุร้ายเขย่าสวรรค์เบื้องบนและปฐพีเบื้องล่างดวงดาวแม้จะได้รับการขัดเกลาให้มีขนาดเท่ากำปั้นแต่ก็ยังเป็นดวงดาวที่แท้จริงเมื่อถูกขว้างออกไปพลังมันช่างน่ากลัวเหลือเกินตำหนักเซียนมรดกนี้ได้รับการปกป้องจากค่ายกลรูปแบบพิเศษทันทีที่การโจมตีเข้าใกล้มันรัศมีก็พุ่งขึ้นสู่สวงสวรรค์แสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งผ่านการป้องกันอันทรงพลังของมันปรากฏขึ้นทันทีอย่างไรก็ตามการโจมตีซือหาวนั้นน่ากลัวเกินไปแม้แต่ค่ายกลระดับเซียนยังถูกทำลายแตกเป็นเสี่ยงๆในพริบตา เป็นเพราะการโจมตีของซือหาวดุดันอำมหิตอย่างยิ่งหากไม่ใช่ว่ามีค่ายกลระดับเซียนปกป้องอยู่สิ่งที่เหลืออยู่ในดินแดนนี้จะมีเพียงความตายและความพังพินาศเท่านั้นผู้ใดบังอาจทันทีที่ค่ายกลถูกทำลายทุกคนในตำหนักเซียนตกตะลึงใครกันแน่ที่กล้าโจมตีพวกเขา ภายใต้เสียงระเบิดรุนแรงภายใต้แสงศักดิ์สิทธิ์ที่รุกโชติช่วงตำหนักเซียนดินแดนโบราณแห่งนี้แตกออกและพังทลายลงสิ่งมีชีวิตจำนวนมากรีบหลบหนีออกไปด้านนอกพวกเขาเห็นผู้คนบนขอบฟ้าทหาร800คนกำลังเคลื่อนที่มาทางนี้มันเหมือนกับกองทัพสวรรค์ที่ลงมาจากเบื้องบนเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าสวรรค์นั่นคือห่วงมีคนร้องออกมาด้วยความตกใจใบหน้าขาวซีดทันทีผ่านไป100 ปีห่วงปรากฏตัวอีกครั้งดังนั้นพวกเขาจะไม่กลัวได้อย่างไรต้องเข้าใจว่าในตอนนั้นแม้แต่ผู้สูงสุดของนิกายของพวกเขายังถูกฆ่าตอนนี้เวลาผ่านไปหลายปีการฝึกฝนเขาจะต้องก้าวหน้าไปอีกขั้นอย่างแน่นอนซือหาไม่ได้พูดอะไรสักคำเขาถือกระบี่เซียนไว้ในมือพร้อมกับเคลื่อนที่เข้าหาดินแดนโบราณของตำหนักเซียนเพียงคนเดียวสำหรับคนอื่นเขาไม่ได้สนใจพวกเขาเลยมีสาวก800คนของเขาคอยทำความสะอาดอยู่แล้วซือหาพุ่งเป้าใส่ด้วยกระบี่ในมือค่ายกลเซียนที่ถูกทำลายแม้ว่าจะพยายามส่งพลังโจมตีมาที่เขาแต่ก็ไม่สามารถหยุดเขาได้แล้วตอนนี้เขาอยู่ห่างจากระดับสิ่งมีชีวิตอมตะเพียงเส้นผมไม่มีผู้ใดสามารถต้านทานเขาได้นี่คือระดับสุดยอดของเต่ามนุษย์อย่างแท้จริงภายในระดับนี้มีเพียงเซียนอมตะหวังเท่านั้นที่สามารถต่อสู้คู่คี่ก้ำกึ่งกับเขาซือหาวมีความรู้สึกว่าหากเขายังทำแบบนี้ต่อไปถ้าเขายังคงฝึกฝนต่อไปแม้จะอยู่ในยุคไร้การฝึกฝนแต่ในไม่ช้าข้าก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะจริงๆเขามีความเชื่อมั่นเขามีเส้นทางของตัวเขาเองโดยใช้ร่างกายของตัวเขาเองเป็นเมล็ดพันธุ์เมื่อเดินบนเส้นทางนี้เขาไม่จำเป็นต้องใช้กฎแห่งเต๋าของโลก เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพามันในการเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะ สิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองเท่านั้นจึงจะทำให้เขาสามารถแสดงพลังออกมาได้อย่างมากที่สุดในเวลานี้ผู้อมตะของตำหนักเซียนนั้นพิการไปแล้วหากเขายังไม่กล้าเผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้ามในอนาคตเขาจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะได้อย่างไรตอนนี้ซือหาวเชื่อว่าใน9 สอน 10พิภพนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้อีกต่อไปแผ่นดินถูกตัดออกโดยกระบี่เซียนค่ายกลเต๋าอมตะอยู่ด้านในถูกทำลายจนหมดสิ้นมีบางอย่างไม่ถูกต้องนักเป็นเพราะเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังของผู้อมตะอีกทั้งวังทองแดงก็ไม่อยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน ซือหาวยืนนิ่งโดยไม่ขยับเขาแทงกระบี่เซียนลงที่ผืนทำให้เกิดรัศมีศักดิ์สิทธิ์ไม่มีที่สิ้นสุดปะทุขึ้นแสงกระบี่ทั้งหมดแยกออกเป็นหลายหมื่นสายทำลายดินแดนโบราณแห่งนี้ทันทีโลกใต้ดินถูกบดขยี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นซากปรักหักพังแต่ถึงกระนั้นผู้อมตะตำหนักเซียนก็ไม่ปรากฏตัวขึ้นนั่นแสดงว่าเขาไม่อยู่ที่นี่สถานที่แห่งนี้ว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยของเขาและน้ำผู้อมตะไม่ทราบว่าเขาไปอยู่ที่ใดกันแล้วซือหาวเดินกลับมาพร้อมกับกระบี่เซียนในมือด้วยการสะบัดมือเบาๆของเขาผู้ยิ่งใหญ่ตำหนักเซียนมากมายถูกดึงมาที่นี่อย่างรวดเร็วเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับซือหาวผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรปลดปล่อยตนเองขั้นสูงสุดที่อยู่ที่นี่ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นเหตุผลหลักก็เพราะรัศมีของซือหาวน่ากลัวเกินไปมันแทบจะบดขยี้เขาจนลมหายใจขาดห่วง นี่คือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดของตำหนักเซียนตอนนี้ ความแข็งแกร่งเขานั้นยอดเยี่ยมมาก เขามาถึงอาณาจักรปลดปล่อยตนเองขั้นสูงสุดแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับซือหาว เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เขารู้สึกเหมือนกับตัวเองเป็นแมลงที่กำลังเผชิญหน้ากับพญามังกรบนสวรรค์ ความแตกต่างนั้นมากเกินไปร่างกายวิญญาณของเขาสั่นเทา ผู้ยิ่งใหญ่อมตะที่แท้จริง ทิ้งที่นี่ไปหลายปีแล้ว เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไปไหน ชายชาราตัวสั่นสะท้านริมฝีปากเขากระตุก ไม่หยุดคำพูดเหล่านี้พูดออกมาด้วยความยากลำบาก ซือหาวยับยั้งรัศมีตัวเอง ไม่ได้ลงมือฆ่าฟันไปพร้อมกับทุกคน ในความเป็นจริง เมื่อผู้คนตำหนักเซียนเห็นห่วงเป็นผู้นำทัพมาด้วยตนเอง พวกเขาถอดใจไปนานแล้ว ผู้คนมากมายต่างคุกเข่าลง ไม่กล้าแม้แต่จะลุกขึ้นปล่อยให้ทหารสวรรค์เชือดเฉือนตามอำเภอใจ ทุกคนที่กล้าหยิบอาวุธขึ้นมาต่อสู้จะถูกสังหารโดยไม่ละเว้น มู่ชิงตะโกนนำศิษย์800 คนบุกทะลวงไปทุกที่ในตำหนักเซียน ผู้บ่มเพาะมากมายต่างคุกเข่าลง ยอมจำนนแต่โดยดี อย่างไรก็ตามมีกลุ่มคนที่ยังคงต่อสู้อย่างดุเดือด ไม่ยอมก้มหัวดวงตาของเขา แดงก่ำ พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นผู้รับใช้ที่ภักดีต่อตำหนักเซียน ซื่อหาวหันหลังกลับมาและจากไป เขาขี่ม้าสวรรค์สีขาวมุ่งหน้าไปไกล หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ตำหนักเซียนถูกกำจัดจนหมดสิ้น อาคารที่สร้างด้วยทองแดงมีสมบัติล้ำค่าจากสวรรค์อยู่ภายใน กองทหารของซื่อหาวยึดทุกสิ่งยึดทุกอย่างทำลายทุกสิ่งที่ไม่สามารถนำไปได้ หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้จะไม่มีชื่อตำหนักเซียนปรากฏขึ้นอีก ภายในทุ่งยามียาขั้นเทพอยู่2ก้าน แต่ตอนนี้พวกมันทั้งหมดเสื่อมโทรมลงแล้ว มันไม่สามารถรักษาสถานะศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเอาไว้ได้อีกต่อไป ภายในศาลาเก็บคัมภีร์มีตำรากระดูกหลายเล่มแต่มรดกขั้นสูงสุดของตำหนักเซียนถูกกวาดออกไปหมดแล้ว เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ส่งต่อมาจากปากของผู้อมตะที่ถูกทำลายเป็นการส่วนตัว ไม่ได้เขียนด้วยหมึกและไม่มีตำรากระดูก ซือหาไม่แสดงความเมตตาใดๆเขาให้มู่ชิง สือจงและคนอื่นดำเนินการจัดการมรดกนี้ให้หมด ระหว่างการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของชายแดนลกล้างตำหนักเซียนไม่ได้ให้การสนับสนุนใดๆ เมื่อความมืดเข้าครอบงำพวกมันก็ซ่อนตัวอยู่ด้านข้าง อย่างไรก็ตามเมื่อทุกอย่างสงบลง พวกมันจะข่มเหงผู้อื่น พวกมันมีความเย่อหยิ่งและหันคมดาบเข้าหาผู้คนด้านเดียวกันอยู่เสมอ เจ้าง่อยนั่นไม่มีทางหนีพ้น ประตูอาณาจักรเซียนถูกปิดแล้ว ไม่มีทางที่เขาจะหนีออกจากที่นี่ได้ เสือหาวพูดกับตัวเอง เขาสงสัยว่าผู้อมตะที่ถูกทำลายอาจจะกลัวว่าหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมาผู้อมตะถูกทำลายสมรู้ร่วมคิดกับผู้อมตะที่แท้จริง แต่การซุ่มโจมตีซือหาวของพวกเขาล้มเหลวลง อย่างไม่เป็นท่าผู้อมตะที่แท้จริงถูกฆ่าในเมืองเทียนเจิ้ง ดังนั้นเขาจึงแอบซ่อนตัว วันนั้นโลกเบื้องล่างก็สั่นสะท้าน เมื่อข่าวแพร่ออกไปทุกคนต่างตกตะลึง หลังจากผ่านไปกว่าศตวรรษห่วงก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในโลกอันยิ่งกว่านั้น ลักษณะที่ทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อ เขากวาดไปทั่วดินแดนมรดกของตำหนักเซียน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานิกายโบราณนี้ไม่มีอยู่อีกต่อไป ด้วยความโกลาหลครั้งใหญ่ซือหาวได้นำสาวก 800 คน ไปกับเขาเพื่อมุ่งหน้าไปยังที่อื่น อาณาจักรสวรรค์ การหาสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขาไล่ตามเบาะแสบางอย่างที่เขาได้รับในอดีต และค้นหาอย่างระมัดระวัง เบาะแสที่ว่านี้ได้รับมาจากศาลาเสริมฟ้าของอาณาจักรเบื้องล่าง ก่อนหน้านี้ท่านปู่ผี เคยเป็นอัจฉริยะที่ท้าทายสวรรค์ เขาก่อตั้งศาลาเสริมฟ้าด้วยสองมือของเขา แต่เขาจากไปเร็วเกินไป วิญญาณที่พังทลายของเขาก่อนหน้านี้ ได้ปกป้องซือหาวให้รอดพ้นจากอันตราย นี่เป็นทั้งอาจารย์และเพื่อน น่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีทางได้พบกันอีก ก่อนหน้านี้ซือหาวได้ค้นพบภูมิหลังของปู่ผีแล้ว นี่เป็นลูกศิษย์ที่ถูกทอดทิ้งจากนิกายเสริมฟ้า เนื่องจากเขามีความสัมพันธ์กับสตรีของอาณาจักรสวรรค์ ชีวิตของเขาจึงถูกทำลายลง ท่านปู่ผี ข้าจะแก้แค้นให้ท่านเอง ซือหาวพูดกับตัวเอง เขาเกลียดอาณาจักรสวรรค์มาโดยตลอด หลายปีที่ผ่านมา ไม่ทราบว่ามีวีรบุรุษมากมายเท่าไหร่ต้องเสียชีวิตจากมือของพวกเขา นี่เป็นองค์กรชั่วร้ายที่ควรถูกกำจัดให้เร็วที่สุด แม้ว่าจะไม่เกี่ยวกับผู้อื่นแต่เพียงความแค้นของท่านปู่ผีคนเดียว ก็เพียงพอทำให้ซือหาต้องกวาดล้างสถานที่แห่งนี้ ตนถอนรากถอนโคน ถ้าไม่ใช่สำหรับคนของศาลาเสริมฟ้า ได้ค้นพบเบาะแสของพวกเขา บางอย่างเมื่อเร็วๆนี้ บางทีซือหาวอาจไม่รู้ได้ซ้ำว่ารังของพวกเขาอยู่ที่ไหน องค์กรนักฆ่านี้มีศัตรูอยู่ทุกหนทุกแห่ง ดังนั้นพวกเขาจึงมักจะระมัดระวังตัวเป็นอย่างมาก นี่คือเทือกเขาที่มีเมฆและหมอกที่มองเห็นได้จางๆ สถานที่แห่งนี้เงียบสงบอย่างยิ่ง สัตว์ร้ายมากมายเคลื่อนไหวอยู่รอบๆสถานที่แห่งนี้ทำให้คนภายนอกที่มองเข้ามาต่างรู้สึกว่านี่เป็นป่ารกทึบเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อซือหาวส่งหมัดออกไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปิดบังสถานที่แห่งนี้ไว้ ก็ถูกทำลายส่งผลให้ปรากฏโลกใบเล็กขึ้นมากลางป่าแห่งนี้ เหตุผลที่โลกภายนอกไม่เคยค้นพบอาณาจักรสวรรค์ ไม่ใช่ว่ามันลึกลับมากเกินไป แต่มันไม่ได้อยู่ในโลกนี้ต่างหาก ใคร โลกใบเล็กถูกโยกเข้าไปในความโกลาหล สถานที่แห่งนี้กำลังถูกโจมตีทำให้นักฆ่าทุกคนสั่นคลอน ในโลกแห่งนี้ถูกเรียกว่าอาณาจักรสวรรค์ แม้ว่าคนที่อาศัยอยู่ที่นี่มีไม่มากนักแต่ทุกคนเป็นชนชั้นสูง นักฆ่าธรรมดาไม่มีคุณสมบัติเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ เพราะความลับของสถานที่แห่งนี้จะถูกรักษาไว้อย่างเข้มงวด มีผู้อาวุโสหลายคนที่นี่ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีชีวิตใหม่อย่างยาวนาน นี่เป็นดินแดนแห่งจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ทีเดียว ซือหาวถอนหายใจ ภายในโลกใบเล็กนี้ มีบางสิ่งที่ไม่ได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมด้านนอก แม้จะมาถึงยุคไร้การฝึกฝน สถานที่แห่งนี้ก็ยังไม่ได้รับผลกระทบมากนัก ทันใดนั้นก็มีเงาปรากฏขึ้นทีละคนและหายไปในความว่างเปล่า มีบางคนต้องการลอบสังหารซื่อหาว ในท้ายที่สุด ด้วยการสะบัดนิ้วเบาๆปลดปล่อยรัศมีพลัง ที่ไม่มีใครเทียบทำให้ความว่างเปล่าสั่นสะเทือน ผู้คนมากกว่า10กว่าคนระเบิดกลายเป็นหมอกโลหิตทันที ที่แท้ก็เป็นแบบนี้ พวกเจ้าถึงกับมีบ่อโลหิตอมตะเป็นของตัวเอง ซื่อหาวมองเห็นสระน้ำใบเล็ก ที่เหนือโลกนี้บ่อน้ำนั้นเป็นสีแดงเต็มไปด้วยสสารอมตะ เมื่อมีของสิ่งนี้บางทีโลกใบนี้อาจมีผู้อมตะถูกทำลายบางคนอาศัยอยู่ สิ่งมีชีวิตที่นี่ส่วนใหญ่เป็นสัตว์ประหลาดโบราณ บางคนอาศัยอยู่เป็นเวลานานมาก ทั้งหมดล้วนมีอายุเกินแสนปี พวกเขาคือบุคคลระดับสูงของอาณาจักรสวรรค์ เมื่อยุคไร้การฝึกฝนมาถึง พวกเขาจึงอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อดำรงชีวิตต่อไป ห่วงมันเป็นเขานั่นเอง เมื่อกลุ่มคนจำนวนมากปรากฏขึ้น คนมากมายอาณาจักรสวรรค์ตัวสั่นด้วยความกลัว ในตอนที่ซือหาวปลดปล่อยรัศมีพลังของตัวเองออกไป ไม่มีใครสามารถยืนอยู่ได้ พวกเขาทุกคนรีบคุกเข่าลง ซือหาวยังคงเย็นชาและไม่แยแสเขาดึงรัศมีพลังตัวเองกลับมา ไม่เช่นนั้นมู่ชิงหยวนและคนอื่นจะไม่มีโอกาสลงมือฝึกฝนตัวเอง เทพธิดาเทียนอี้คือใคร ซือหาวถาม ดวงตาหญิงสาวคนหนึ่งวูบไหว การเคลื่อนไหวนี้ถูกจับได้โดยซือหาว ดวงตาเขาจับจ้องไปยังนางทันที เมื่อดวงตาของซือหาวมุ่งเป้าไปที่นางหญิงสาวคนนั้นก็ร่างกายสั่นสะท้าน เหมือนกับว่าวิญญาณดั้งเดิมของนางกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆนางทนไม่ไหวจนต้องหมอบลงกับพื้น ผู้คนอาณาจักรสวรรค์ต่างตกตะลึง ต้องเข้าใจว่าหญิงสาวคนนี้คือหนึ่งในผู้นำอาณาจักรสวรรค์ความแข็งแกร่งของนางทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ภายใต้การจ้องมองของฝ่ายตรงข้าม นางก็ล้มลงไปไม่สามารถต่อต้านได้อย่างสมบูรณ์ ห่วงในเวลานี้แข็งแกร่งแค่ไหน เจ้ายังจำชื่ออู้เทียนชงได้หรือไม่ ซือหาวถาม ใบหน้าเทพธิดาเทียนอี้เปลี่ยนไปเล็กน้อย ชื่อนี้เป็นชื่อที่นางไม่มีวันลืมได้อย่างแน่นอน คนผู้นี้เคยเป็นทายาทสืบทอดตำแหน่งประมุขนิกายเสริมฟ้า เขาถูกนางหลอกจนกระทั่งถูกขับออกจากนิกายเสริมฟ้า และเข้าสู่อาณาจักรด้านล่าง ในท้ายที่สุด อู้เทียนชง ถูกซุ่มสังหารโดยผู้คนอาณาจักรสวรรค์ นางเป็นหนึ่งในคนที่ลงมือในครั้งนี้ นางเคยรู้สึกผิดเพราะครั้งหนึ่ง นางเคยหลงรักเขาจริงๆ แต่นางก็สามารถตัดใจได้และเป็นผู้ลงมือสังหารเขาเอง ในมือของซือหาวปรากฏกระบี่หักเล่มหนึ่ง มันเป็นกระบี่ที่เรียบง่ายแต่มีความเก่าแก่โบราณ นั่นมันกระบี่ของเขา ดวงตาเทพธิดาเทียนอี้มีความซับซ้อนเรื่องเก่ามากมายปรากฏในใจนาง ในท้ายสุดนางกลับลงมืออย่างเลือดเย็นสังหารชายคนรัก พร้อมกับสหายของนาง ท่านปู่ผีวันนี้ข้าจะแก้แค้นแทนท่านซือหาวตวัดกระบี่ศีรษะอันงดงามก็ลอยขึ้นเหนือโลหิตอันฉูดฉาดสาดกระจายไปทุกที่โจมตีอย่าให้ใครรอดชีวิตแม้แต่คนเดียวซือหาวสั่งการอย่างเย็นชาข้างหลังเขาสาวก800คนทั้งหมดพุ่งเข้าใส่แม้ว่าการเผชิญหน้ากับนักฆ่าชาราเหล่านี้ล้วนเต็มไปด้วยอันตรายแต่พวกเขาก็ไม่ขมวดคิ้วแม้แต่น้อยราชาของอาณาจักรสวรรค์ลงมือด้วยตนเองเขาทรงพลังมากอย่างน่าเหลือเชื่อเป็นครึ่งก้าวคู่สูงสุดเขาเคลื่อนผ่านความมืดต้องการลอบสังหารเป้าหมายการลงมือเขาไม่ใช่ซือหาวแต่เป็นคนอื่นเป็นเพราะเขารู้ว่าควงได้บรรลุเต่าแล้วเขาต้องการสังหารใครบางคนให้ได้เพื่อถอนทุนกลับมาบ้างเพราะเขารู้ดีว่าเมื่อผู้สูงสุดอยู่ที่นี่เขาไม่ทางรอดชีวิตอย่างแน่นอนน่าเสียดายที่ซือหาวไม่ได้ให้โอกาสเขา เคลื่อนกระบี่ฟาดฟันออกไปด้านหน้าราชันแห่งอาณาจักรสวรรค์ร่างกายถูกแยกออกเป็นสองส่วนโลหิตสาดกระจายออกสู่ด้านนอกราชันแห่งอาณาจักรสวรรค์กรีดร้องอย่างน่าสังเวชร่างกายเขาแยกออกไปคนละทิศคนละทางเสื้อหาวรั้งไว้ด้วยตามธรรมชาติมิฉะนั้นด้วยการฝึกฝนเขาริ้วแสงพลังกระบี่จะไม่ทิ้งศพไว้ข้างหลังทุกสิ่งทุกอย่างจะระเบิดเป็นผงอย่างแน่นอนมู่ชิงพวกเจ้าทั้งหมดต้องร่วมมือกันเพื่อเผชิญหน้าราชันแห่งอาณาจักรสวรรค์ซื่อหาวพูดพี่ใหญ่ท่านไม่ดูถูกพวกเราเกินไปหรือ ท่านฆ่าคนจำนวนมากในขอบเขตที่สูงกว่าตัวเองตอนนี้ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรปลดปล่อยตนเองขั้นสุดท้ายยังต้องการเขาเป็นหินลับมีดอีกจูหลินรู้สึกไม่พอใจในเรื่องนี้นักฆ่าที่เคลื่อนไหวในความมืดมีวิธีการที่ไม่ธรรมดาพวกเจ้าก็ลองใช้เขาเพื่อฝึกฝนตัวเองดูเสื้อหาวพูดทันใดนั้นปรากฏกระบี่พุ่งออกมาจากความว่างเปล่านี่เป็นพลังที่น่ากลัวอย่างยิ่งเทียบได้กับการโจมตีของสิ่งมีชีวิตอมตะกระบี่เล่มนี้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วตัดผ่านท้องฟ้าแยกออกเป็นสองส่วนมันกระทันหันเกินไปการโจมตีครั้งนี้ต้องการยุติสงครามในครั้งเดียวเสื้อหาวไม่ได้หันกลับมาเขาใช้สองนิ้วที่ด้านขวาทำลายปานกระบี่ยิ่งกว่านั้นมือเขายังจับกระบี่เล่มนั้นก่อนจะบิดเบาๆเพื่อทำลายมันข้าสัมผัสได้ถึงเจ้าตั้งแต่มาถึงที่นี่แล้วเจ้าคิดว่าซ่อนตัวจากข้าได้จริงๆหรือเสื้อหาวหันกลับมามองชายชราที่มีหมอกสีดำโอบล้อมร่างกายผู้คนมากมายต่างแตกตื่นตกใจอาณาจักรสวรรค์มีผู้สูงสุดจริงๆนี่คือปู่ของราชันอาณาจักรสวรรค์เขาซ่อนตัวอยู่ในเงามืดเพื่อให้ความคุ้มครองอาณาจักรสวรรค์เรื่อยมา บุคคลผู้นี้หลบซ่อนตัวไว้ตลอดไม่เคยปรากฏตัวออกมามันเป็นเพราะพลังโลหิตที่อยู่ในร่างกายเขาแห้งเหือดใกล้จะดับสูญดังนั้นเขาจำเป็นต้องประหยัดพลังให้มากสุดกำปั้นซือหาวทุบออกไปด้านหน้าชายชรากรีดร้องอย่างน่าสังเวชก่อนร่างกายเขาจะดับสูญทั้งกายและจิตมือใหญ่ควบคุมสายฝนโลหิตไว้ซือหาวกลัวว่าสิ่งนี้จะเป็นผลกระทบร้ายแรง ในท้ายที่สุด ราชัน อาณาจักรสวรรค์ก็ถูกมู่ชิง และคนอื่นทำลายวิญญาณดั้งเดิมอย่างสมบูรณ์ วันนี้อาณาจักรสวรรค์ถูกทำลายล้าง องค์กรนักฆ่ายิ่งใหญ่ที่สุดในเก้าสอนจบลงเพียงเท่านี้ ยังมีป้อมปราการอีก2-3แห่ง พวกเจ้าแยกกำจัดพวกมันให้หมด ซื่อหาวพูด จูหลิงและคนอื่นนำกองกำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่ต่างๆ โดยแยกกันทำลายล้าง โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้าความครับ